สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะ สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ นี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาในแบบนี้ เสร็จแล้วกดๆจับๆให้กระชับ จะได้เป็นฐานแปด ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็มีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลย จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองนะคะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ดูริบบิ้นด้วยนะ ริบบิ้นบิดเราก็จับให้เข้าที่นะคะ เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมาเลย แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับข้ามสามเส้นแล้วพาดนะคะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะหนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับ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 ริบบิ้นพาดมาทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นนะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะในแบบนี้นะคะต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะคะนี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา เส้นที่สามจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะออกช่องถัดมาเลยนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวอีกครั้งหนึ่งนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะมาฝั่งด้านขวามือแบบนี้นะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย เร็วไปไหมคะ ถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ นี่นะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ข้ามมาหนึ่งกลีบตรงนี้นะคะ นับมาหนึ่งกลีบ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลีบที่สองนี้นะคะ เข้าไปในตัวกลีบดอกเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะ จับริบบิ้น พับเอียงมาฝั่งด้านซ้าย พับไปด้านหลัง ในลักษณะนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็ข้ามมาหนึ่งกลีบนะคะ ถัดจากเส้นของเขามานะ แล้วก็เสียบเข้าไปในกลีบที่สองนี่นะคะ เอียงมาฝั่งด้านซ้ายเลยนะคะ นี่นะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะ นี่นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกตรงเส้นถัดจากเส้นของเขามานะหน้าเส้นถัดมาเลยนะคะมาฝั่งด้านขวามือนะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะนี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วพับเอาตัวริบบิ้นไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามานะด้านหน้าเส้นถัดมาเลยแบบนี้นะคะค่อยๆดึงลงมานะพร้อมดูกลีบด้วย นี่นะคะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะ ตรงกับเส้นของเขานี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกผกากรอง สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ